สิ่งที่เริ่มต้นด้วยความโกรธ มักจะจบลงด้วยความอับอาย จงหาสิ่งที่คุณยอมตายเพื่อมันได้ แล้วจงมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนั้น คนเราจะได้ยินเพียงสิ่งที่พวกเขาเข้าใจเท่านั้น อย่าตัดสินคนจากความผิดพลาด แต่จงตัดสินเขาจากวิธีที่เขาแก้ไขมัน หากสุนัขของคุณเริ่มเห่าใส่คุณ แสดงว่ามีคนอื่นกำลังให้อาหารมัน หากคุณกล้าที่จะถาม ก็จงเตรียมใจที่จะยอมรับคำตอบ ดวงตาคู่เดียวเห็นความจริงได้มากกว่าหูสองข้างที่ได้ยิน คนเขลวมักจะพูดมากเกินไปเสมอ หากคุณอยากเลือกทางที่ผิด ให้ไปเที่ยวไล่ถามความคิดเห็นจากทุกคน นกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ ไม่ได้กลัวว่ากิ่งไม้จะหัก เพราะความเชื่อใจของมันอยู่ที่ปีกไม่ใช่ที่กิ่งไม้ ไม่มีอะไรจะแสดงตัวตนของคนได้ดีไปกว่าสิ่งที่เขาหัวเราะเยาะ บางคนตายตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า แต่เพิ่งจะได้ฝังตอนอายุ เจ็ดสิบห้า เราใช้เวลาสองปีเพื่อเรียนรู้ที่จะพูด แต่ใช้เวลาถึง หกสิบ ปีเพื่อเรียนรู้ที่จะเงียบ หากคุณนิยามปัญหาได้ถูกต้อง คุณก็เกือบจะพบคำตอบแล้ว คนที่เสรีที่สุดในโลก คือคนที่ไม่เหลืออะไรต้องปิดบัง อย่าฝากกุญแจแห่งความสุขของคุณไว้ในกระเป๋าของคนอื่น ความลับของอนาคตอยู่ในกิจวัตรประจำวันของคุณ จงใช้กำลังของศัตรูเพื่อเอาชนะศัตรู เหมือนการจับงูด้วยมือของคนอื่น สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณทำได้ คือการทำผิดพลาด เพราะคุณไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้เลย จากการเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ อย่าโยนทิ้งอนาคต เพียงเพื่อความสบายชั่วคราว ถ้าคุณจับปลาไม่ได้ อย่าไปโทษมหาสมุทร ความจริงไม่มีวันผิด ถึงแม้จะไม่มีใครฟังก็ตาม หากคุณทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ ก็ทำสิ่งเล็กๆ ด้วยวิธีที่ยิ่งใหญ่ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร จงเป็นเหมือนดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่ส่องแสงเมื่อถึงเวลาของตัวเอง คำพูดของคุณมีพลัง จงใช้มันอย่างชาญฉลาด อย่าทำให้ชีวิตลูกๆสบายจนเกินไป เพราะพวกเขาจะกลายเป็นคนอ่อนแอ จงทำทุกอย่างด้วยหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์ และอย่าคาดหวังสิ่งตอบแทน เราดิ้นรนมากเกินไปเพื่อชีวิตที่สามารถจบลงเมื่อไหร่ก็ได้ ทุกความผิดพลาดคือโอกาสในการเติบโต คุณกำลังฆ่าความสงบของตัวเองด้วยการคิดมากเกินไป ถ้าสองคนขี่ม้าตัวเดียวกัน จะต้องมีคนหนึ่งนั่งข้างหลัง จิตวิญญาณที่มองเห็นความงาม บางครั้งก็ต้องยอมเดินอย่างโดดเดี่ยว ทาสคือผู้ที่ไม่สามารถพูดในสิ่งที่ตนคิดได้ ปัญหาของคนใจแคบ คือพวกเขามักจะปากสว่าง หรือพูดไม่หยุด
คนเราอาจล้มเหลวได้หลายครั้ง แต่เขาจะยังไม่ใช่คนล้มเหลว จนกว่าเขาจะเริ่มโบยความผิดให้คนอื่น ทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ จนกระทั่งมีคนเขลาที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเดินเข้ามาและทำมันจนสำเร็จ ช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดคือช่วงเวลาก่อนที่คุณจะเริ่มต้น เราไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีคิดเดิมๆแบบเดียวกับที่สร้างปัญหานั้นขึ้นมา ถ้าคุณอธิบายมันให้เข้าใจง่ายๆไม่ได้ แสดงว่าคุณยังเข้าใจมันไม่ดีพอ จงทำบางอย่างในขณะที่คุณยังหนุ่มสาว เพราะตอนนั้นคุณไม่มีอะไรจะเสีย คนที่รู้จริงในสิ่งที่พูดไม่จำเป็นต้องใช้ PowerPoint ไอเดียที่ปราศจากการลงมือทำไม่ใช่ไอเดีย แต่มันคือความเสียดาย บางปีคุณชนะ แต่บางปีคุณกำลังสร้างตัวตน character ผู้ที่ประสบความสำเร็จจะเก็บรับผลประโยชน์จากความผิดพลาด และลองใหม่ในวิธีที่ต่างออกไป งานของคุณอยู่ตรงไหน ความกลัวของคุณก็อยู่ตรงนั้น หากอยากให้คนไว้ใจจงเป็นคนซื่อสัตย์ คำโกหกนั้นวิ่งเร็ว แต่ความจริงมีอดทนสูงกว่า คุณทำลายความจริงไม่ได้ คุณทำได้เพียงปกปิดมันด้วยคำลวง ถ้าคุณไม่ยอมปล่อยให้อดีตตายไป อดีตก็จะไม่ปล่อยให้คุณมีชีวิต คุณจะถูกเกลียดหากคุณเป็นคนที่ถูกจูงจมูกไม่ได้ คนที่ไม่ปกป้องคุณในขณะที่มีคนใส่ร้ายคุณก็คือศัตรูของคุณเช่นกัน ผู้คนจะไร้อำนาจหากคุณไม่แสดงปฏิกิริยาตอบโต้ กุญแจสู่ความสงบคือการทำตัวเป็นคนแปลกหน้าสำหรับคนที่มีพลังลบ การตัดสินใจที่กล้าหาญสามอย่าง คือความเงียบ การปฏิเสธ และการเดินออกมา ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณไม่เป็นวงสังคมก็เป็นกรงขัง มีสองวิธีที่จะโดนหลอก หนึ่ง คือเชื่อในสิ่งที่ไม่จริง สอง คือไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่จริง อย่าเพิ่งเลือกข้างจนกว่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมด บางคนเก่งมากในการทำให้คนอื่นดูแย่ ผู้คนมักปฏิบัติดีกับคนผิด และปฏิบัติแย่กับคนถูก คำพูดที่จริงแท้มักไม่เสนาะเหิน คำพูดที่เสนาะเหินมักไม่จริงแท้
คำพูดซ่อมแซมสิ่งที่การกระทำทำพังไปแล้วไม่ได้ จงอยู่กับคนที่ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ไม่ใช่แค่ตัวเลือก คุณเปลี่ยนคนที่ไม่เคยมองเห็นปัญหาในการกระทำของตัวเองไม่ได้ คนอื่นปฏิบัติต่อคุณตามความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ อย่าหลับหูหลับตา ไม่ยอมรับความจริง เมื่อความโกรธเข้าสู่จิตใจ ปัญญาก็จะจากไป
ถ้าคุณไม่ควบคุมจิตใจตัวเอง คนอื่นก็จะเข้ามาควบคุมแทน หากคุณปรับใจให้ถูกต้อง ชีวิตที่เหลือก็จะพบกับความสงบ คำโกหกไม่กลายเป็นเรื่องจริง ความผิดไม่กลายเป็นความถูก และความชั่วไม่กลายเป็นความดี เพียงเพราะคนส่วนใหญ่ยอมรับมัน ชัยชนะในวันพรุ่งนี้ขึ้นอยู่กับความพยายามในวันนี้ เริ่มเลยคำว่าเป็นไปไม่ได้ทุกคำกำลังรอคอยความพยายามของคุณอยู่ มีเพียงความตายเท่านั้นที่ไม่มีทางออก นอกนั้นทุกอย่างแก้ไขได้หมด ความใจดีไม่ต้องการผู้เข้าชม อย่ามัวแต่มองนาฬิกา จงทำตามที่มันทำ คือก้าวเดินต่อไป หนังสือที่ยอดเยี่ยมไม่ได้แค่เล่าเรื่อง แต่มันเปลี่ยนคนอ่าน หากหาทางไม่เจอ ก็จงสร้างมันขึ้นมาเอง คนที่เสียเวลาไปกับจับผิดคนอื่น มักไม่เหลือเวลามาแก้ไขความผิดของตนเอง จงใช้ปัญหาเพื่อให้คุณเก่งขึ้น ไม่ใช่ขมขื่นกว่าเดิม การรีบร้อนอธิบายหรือแก้ตัวคือสัญญาณของความอ่อนแอเสมอ อย่าใช้ไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดความก้าวหน้าของตัวเอง เงินพูดภาษาเดียว ถ้าคุณเก็บออมฉันวันนี้ ฉันจะช่วยชีวิตคุณในวันหน้า อย่าแบกความผิดพลาดไว้กับตัว แต่จงวางมันไว้ใต้เท้าเพื่อใช้เป็นบันไดก้าวไปให้สูงขึ้น คนเขลวมักพูดสองสิ่งเกี่ยวกับตัวเอง สิ่งที่อยากให้คนอื่นเชื่อ และสิ่งที่กลัวว่าคนอื่นจะค้นพบ วันหนึ่ง คุณจะเป็นเพียงความทรงจำสำหรับใครบางคน จงทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นความทรงจำที่ดี เมื่อคุณอารมณ์ไม่ดีโดยไม่มีสาเหตุ นั่นหมายความว่าคุณกำลังคิดถึงใครบางคนอยู่แน่นอน เมื่อพบว่าตนเองผิด คนฉลาดจะแก้ไขตัวเอง ในขณะที่คนเขลวจะยังคงเถียงต่อไป คุณคือภาพสะท้อนของคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด ความสำเร็จเพียงชั่วขณะสามารถชดเชยความล้มเหลวหลายปีได้ ทุกคนชี้ให้เห็นข้อเสียของคนอื่น แต่กลับบอดสนิทต่อข้อเสียของตัวเอง หากเส้นทางของคุณมันยาก แสดงว่าเป้าหมายของคุณนั้นคู่ควร นกทุกชนิดหาที่หลบภัยยามฝน แต่นกอินทรีบินอยู่เหนือเมฆ ปัญหานั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ทัศนคติของคุณคือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง บางคนจะโยนก้อนหินขวางทางคุณเสมอ อยู่ที่ว่าคุณจะสร้างกำแพงหรือสร้างสะพาน แก้ปัญหาหรือเดินออกมา แต่อย่าอยู่กับความเครียด การจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ บางครั้งคุณต้องยอมปล่อยสิ่งเก่าไป
หากมีทัศนคติที่เป็นลบ คุณจะไม่มีวันเห็นสิ่งดีๆ ในชีวิตเลย ใครๆ ก็ทำผิดพลาดได้ แต่มีเพียงคนโง่เท่านั้นที่จมปลักอยู่กับมัน
ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไปชม playlist ปรัชญาแห่งชีวิต Philosophy of Life แบบเต็มๆของเรากันต่อนะครับ และสำหรับวิดีโออื่นๆ ที่จะช่วยให้คุณค้นพบความสำเร็จและความสุข ผ่านข้อคิดดีๆ ทางปรัชญา ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ